วันนี้รับมอบของที่อู่ช่างเสริมการช่าง เขตวังทองเป็นโรงกลึงนะโยม ก็มารับทั้งขนมแล้วก็เสื้อผ้าที่จะนำไปขึ้นเขาวันที่สิบสามไปนะโยมไปเลย ใครจะมีเรื่องงานกลึงงานออฟต่อรถดำก็มาที่อู่ช่างเสริมวังทองได้
เออ เอาช้างมาสองตัวด้วย และเสร็จไว ทีมงานครูบาเฉลาโฟโต้ นะอนุโมทนาบุญกับ อู่ ช่างเสริม ลงกลึง นะที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะ ขนมเสื้อผ้าของเล่นเด็ก นะที่จะขึ้นไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะไปเลี้ยงเด็ก นะขาดสารอาหาร นี่ช่างเสริมครับช่างเสริม นะ มือกึ่งอันดับหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกครับ นี่นักแหล่เมืองสองแคว สู้ๆ
โอ้โห
อันนี้ผู้จัดการใหญ่
แน่นอน นี่ผู้จัดการใหญ่นะเดินเรื่องไหม
อ่าผู้จัดการใหญ่
สองวิสองวิ
อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกันครับ หนึ่งคันรถใหญ่ เอา อาจารย์ภานุวัฒน์คลองผ้าแล้วก็ให้พรนิดนึงโยมมารับพรท้ายรถเลย ช่างเสริมมารับพร เดี๋ยวรับพร เพียบเลยครับ ภูมิใจกับเด็กๆชาวเขากะเหรี่ยงคอยาว อ่ะอาจารย์ อ่าประเคน อ่าอาจารย์ให้พรนิดนึง อ่าอ่า
อภิวาทนสีริสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ
นะรวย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 
แจ๋วเลย พอดีมีงานต่อโคราช ก็เลยไม่ได้มานั่งคุย
ที่แรกจะเอากระบะมาใช่ไหม แล้วก็เนี้ยจะไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วสั่งให้กลับไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะมา งานเพิ่งเข้าเมื่อกี้เริ่มรีบตีด่วนลงมา เทศโน่นโคราช งานเข้าโคราชไม่ต้องรีบไปถึงโคราช
เดี๋ยวได้หมีเป็นสองข้อสองเท่า
เดี๋ยวได้บุญด้วยกันไปเทศงานแจง ก็ไปไปถวายเสียง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก็อยู่คารถบัสอยู่รถกระบะอยู่นะ ไม่ได้เอาลงไปไหน
อะไรนะ
ขนมกับหมี่ซื้อมาให้โยมพี่ สองรอบแล้วผัดกันไปผัดกันมา
อืม
ไป
ไปไปก่อน
ให้ร่ำให้รวยงานเข้าไปเยอะ
อ่า
ช้างชนช้าง